สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกบีโกเนียอีกรอบครับผม ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายง่ายครับ ง่ายที่สุดละวิธีนี้ แล้วก็มี เพื่อนใน YouTube ครับ คนที่ติดตามเขาก็อยากจะรู้ว่า เห็นผมพูดแต่ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ด มันเป็นลักษณะไหนครับ เดี๋ยวให้ให้ดูดีกว่าครับว่าปุ๋ยเกล็ดมันเป็นยังไงครับผม นะครับ อันนี้คือปุ๋ยเกล็ดครับ สูตรเสมอครับ สูตร ยี่สิบเอ็ด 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 ครับผม นี่ครับ ที่จริงมันเป็นซองนะครับ เป็นซองครับ แต่ผมก็มาเทใส่ขวด แล้วก็ให้มันเป็นสูญญากาศครับผม ปิดฝา เขย่าให้เพื่อนๆดูก็ได้ นี่คือปุ๋ยเกล็ดครับ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะ กับน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ อ่า พอดอกไม้เราสมบูรณ์นะครับ อ่า ลำต้นใหญ่แข็งแรง เราก็เปิดตาดอกด้วยปุ๋ยเกล็ดเหมือนกันครับ ผสมกับฮอร์โมนไข่นี่ อันนี้ปุ๋ยเกล็ดกับฮอร์โมนไข่นะครับท่านผู้ชม ส่วนเปิดตาดอกครับ นี่ครับผมใช้ตัวนี้ แต่ท่านอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้มีปุ๋ยที่ดี แต่ผมใช้ตัวนี้ครับ อันนี้คือปุ๋ยเกล็ดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสูตร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะตัวท้ายสูงอะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวท้ายน่าจะประมาณห้าสิบสองอ่ะสมมุตินะ เอ่อ สิบ สิบ ห้าสิบสอง ประมาณเนี้ยครับ ไม่แน่ใจแต่ตัวท้ายสูงครับ อันนี้เร่งตาดอกครับ ปุ๋ยเกล็ดเหมือนกันครับ เหมือนเกลือครับ หรือว่าจะลองชิมดูมันจะเค็มไหมครับ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่ลองดีกว่าครับ เอาให้ดอกกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับ อืม ชิมดีกว่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปปลูก บีโกเนียครับ วิธีที่ง่ายที่สุดครับ ท่านผู้ชม อ่ะ ไปเลยครับ นี่ครับ บีโกเนียครับ ท่านผู้ชม นี่ที่ผมปลูกไว้ครับ พร้อมที่จะขยายได้แล้วครับ ใส่กระถางใหม่ครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายครับ อันนี้ผมก็ขยายแล้วนี้จะเป็นดอกสีแดงนะครับ ส่วน กระถางนี้สามกระถาง จะเป็นดอกสีชมพูครับ ออกดอกกันทั้งปีครับ กลิ่นหอมนิดๆครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นดีกว่า อ่าอันนี้ก็ มีอีกครับ ออกดอกครับสีชมพู ผมพูดเสมอว่าออกดอกทั้งปีครับ ไม่เหมือนดอกไม้ป่านะครับออกดอกปีละครั้ง แต่บิโกเนียนี่ถ้าสมบูรณ์นี่ออกดอกทั้งปีให้เราเห็นครับ อ่ากลับไปมุมเดิมดีกว่าครับ อ่าอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับผมนะครับ กรรไกร คลิปนี้ไม่โฆษณาดีกว่าว่ามันคมแค่ไหนครับ นี่ครับ กรรไกรครับอุปกรณ์ อืมทำไงต่อ หรือเราจะไม่ใช้กรรไกร เราใช้มือใช้นิ้ว เพียวๆดีกว่าครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นี่คือต้นบีโกเนียครับ ใช้อุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ให้เป็นดีกว่า อ้าวนี่ดึงง่ายๆครับเนี่ยออกมาแล้วครับ อืม ลองใช้อุปกรณ์ดูสิ ตัดครับ นี่ กระถางนี้ขยายได้อีก น่าจะประมาณเป็นห้าหกกระถางนี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ ออกมาแล้ว อ่ะเอาอีกสักต้นหนึ่งดีกว่า ดึงก็ได้ครับนี่ ขอวางกรรไกรก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันจะเป็นลักษณะนี้ครับหนึ่งต้นนี่หนึ่งต้นครับ นี่สองสาม อันนี้ทำไงเอาไปปลูกดีกว่าครับง่ายๆครับ เป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวนะครับลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องก็สามารถปลูกกันได้ครับ อืม ไปไปปลูกกันดีกว่าครับ อ่าส่วนดินที่ปลูกครับ ดินตามหมู่บ้านก็ได้ครับเอามาผสม มะพร้าวสับสักนิดนึงก็ได้ครับ เพื่อจะให้รากเขา เดินได้สะดวกครับ วิธีการปลูกนะครับ นี่ ก็ง่ายๆครับ แค่วางๆครับ เอาดินกลบซะหน่อย แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ อืม เด็กๆก็ทำได้นะครับ ปลูกไว้ครับต้นไม้ ทำให้โลกเราไม่ร้อนครับ เพราะตอนนี้ ต้นไม้ถูกทำลายเยอะครับ ก็แค่ลงดินครับ แนะนำให้ปลูกต้นไม้วันละต้นสองต้นครับ ต้นอะไรก็ได้ครับ อืม ประมาณสามเดือนสองเดือนก็ได้เห็นดอกเขาแล้วครับ เพราะลำต้นเขาสมบูรณ์ แค่ลงดินเดี๋ยวรากเขาเดินเขาสมบูรณ์เขาก็ออกดอกให้เราเห็นครับ พอเสร็จปั๊บก็รดน้ำครับ อ่า เอาไว้ที่ร่มก่อนนะครับ สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันมีวิธีที่สองครับ แต่วิธีที่นี้ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ครับ หรือจะเป็นออสโมโคสก็ได้ ส่วนการรดน้ำก็ วันเว้นวันก็ได้ครับ ไม่ต้องรดบ่อยก็ได้ วันเว้นวันอ่ะดีที่สุดครับ หน้าฝนไม่ต้องรดก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมีเพี้ย มันก็มีเพี้ยบ้างแหละครับ ตามตามใบนี่ครับท่านผู้ชม ก็ใช้ ยาเส้นครับ กับ แช่ไว้คืนหนึ่งผสมกับ น้ำยาล้างจานครับ ฉีดพ่นครับ ผสมจางๆนะครับ อย่าผสมเยอะ เดี๋ยวต้นไม้ตายครับ ผสมอ่อนๆจางๆครับ เอามาฉีด ไล่แมลงไล่เพี้ย ส่วนมากจะเป็นเพี้ยแป้งครับ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับ หลายๆท่านนะ ที่เข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แถมอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ดอกกล้วยไม้ดีกว่าครับ ท้ายคลิป อ่ะอันนี้ผมลงคลิปไปแล้วครับ อันนี้บานเต็มที่แล้วครับท่านผู้ชม กะเลกะล่อนปากเป็ดครับ โอ้โหยาวระยะเกือบถึงดินครับ อืม อีกช่อหนึ่งก็ เริ่มบานแล้วครับ กะเลกะล่อนเป็นอะไรที่ เลี้ยงง่ายครับ ดูแลง่าย อืมมาอีกช่อหนึ่งครับ ตุมๆสรุปแล้วปีนี้น่าจะประมาณ เอ่อสามช่อครับผม เลี้ยงเขาดีๆ หมั่นรดน้ำให้ปุ๋ยเขาสม่ำเสมอเขาก็ออกดอกให้เราเห็นครับ พาเพื่อนๆไปส่อง เอื้องคำปากไก่อีกรอบครับ โอ้ยบานสุดทนนะครับเป็นเดือนแล้วครับ เอื้องคำโพหรือเอื้องคำปากไก่ นะฮะสวยสวยกลิ่นนี่สุดยอดครับ หอมมากครับ ส่วนกระถางนี้เป็นเหลืองจันทร์ครับ ไอ้ต้นอื่นมันก็โรยไปแล้วครับอันนี้มันก็ตุมๆ ตุมๆครับ อ่ะไปส่องเอื้องสายน้ำผึ้งลาวให้เพื่อนๆก่อนที่จะ จบคลิปจริงๆอ่า นี่คือเอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับผม มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เนี่ยตุมๆครับกำลังจะบาน อ่าปลูกไว้กับตอไม้ครับผม นี่อันนี้เอาไว้ปีหน้าครับ ดูแลเขาให้สมบูรณ์หน่อยครับ แล้วเขาจะออกดอกให้เราเห็น ช่วงที่เขาออกดอกเริ่มจะทิ้งใบเราก็ งดรดน้ำสักประมาณ สองอาทิตย์ครับ ถ้าจะลดก็ ฉีดผ่านๆครับป๊อกกี้ฉีดผ่านๆแค่นั้นครับอย่าไปลดเยอะเดี๋ยวมันไม่ได้ออกดอกเราจะมีลำต้นมาแทนครับ สวยจริงๆครับเรื่อง สายน้ำผึ้งลาวครับ